สวัสดีครับ เชื่อว่าประเทศไทยอากาศร้อนขนาดนี้นะครับ หลายๆบ้านก็คงคิดที่อยากจะติดแอร์นะครับ แอร์ที่ติดบ้านนะจะมีหลายอย่างมีทั้งแอร์แขวน แล้วก็แอร์ติดผนัง หรือว่าแอร์แล้วก็แอร์สี่ทิศทางนะครับ ก่อนที่จะติดแอร์นั้นเราต้องมาหาขนาดแอร์ว่าห้องเราควรจะติดแอร์ขนาดไหนนะครับ แล้วก็แอร์ประเภทไหนนะครับ ห้องโดยทั่วๆไปนะครับ จะแบ่งได้สามลักษณะหนึ่งคือห้องทั่วไปที่ไม่ได้โดนแสงทั้งวันนะครับ สองคือห้องที่มีเพดานสูง หรือว่าเพดานเท่าๆกับห้องทั่วไป แต่ว่ามีแสงสว่างส่องที่ผนังห้องตลอดทั้งวันนะครับ ส่วนสามก็คือออฟฟิศและก็ร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละห้องใช้วิธีการคำนวณอย่างไรนะครับ ในการหาขนาดของแอร์ที่เหมาะสมหนึ่งนะครับ ห้องธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้โดนแสงทั้งวันนะครับ ให้เอาความกว้างและคูณกับความยาวนะครับ โดยมีหน่วยเป็นเมตร แล้วก็ไปคูณด้วยหกร้อยนะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาจะเท่ากับขนาดที่มีหน่วยเป็น BTU ของแอร์นะครับ ที่เหมาะสมกับห้องแบบธรรมดาทั่วไปที่ไม่โดนแสงทั้งวันนะครับ สองนะครับ ห้องที่มีเพดานสูง หรือห้องที่มีเพดานเท่ากับห้องทั่วไป แต่โดนแสงทั้งวันนะครับ ให้เอาความกว้างนะครับ คูณกับความยาวนะครับ ที่มีหน่วยเป็นเมตร แล้วไปคูณด้วย แปดร้อย นะครับ ผลลัพธ์ออกมาจะเท่ากับขนาดของ BTU ที่เหมาะสมสำหรับแอร์ที่ใช้ในห้องนี้นะครับ ส่วนสาม ออฟฟิศหรือร้านอาหารนะครับ ก็ให้เอาความกว้างที่มีหน่วยเป็นเมตรนะครับ คูณ คูณกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตร แล้วคูณด้วย หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็จะได้ขนาดที่เหมาะสมสำหรับแอร์สำหรับออฟฟิศและร้านอาหารนะครับ ข้อดีของการคำนวณหา BTU แอร์ก่อนที่จะติดตั้งนะครับ ก็คือเราจะได้ขนาดแอร์ที่เหมาะสมต่อห้องนั้นๆนะครับ เพราะว่าแอร์จะไม่ทำงานแบบตัดบ่อยเกินไปหรือตัดช้าเกินไปนะครับ เพราะการตัดบ่อยหรือตัดช้าจะทำให้เปลืองค่าไฟฟ้านะครับ แล้วก็แอร์แต่ละตัวจะมีอายุงานใช้งานได้นานขึ้นนะครับ ทั้งนี้แอร์จะใช้งานได้นานขึ้นนั้นก็อยู่ที่การหมั่นดูแลรักษาด้วยนะครับ ไงก็หลังจากหาขนาดที่เหมาะสมได้แล้วก็หมั่นดูแลรักษาทำความสะอาดแอร์ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าจะทำคลิปดีๆมีประโยชน์มานำเสนอให้อีกนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับผม